วันนั้นพ่อไปถ่ายคลิปคนเก็บของเก่ามาขาย รายได้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม
วันหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ก็200
โอ้
300อยู่นะ
อย่าดูถูกนะ มีป้าคนหนึ่งนะ ที่รักสาลี่นะ มาก่อนไข่หมูย่าง
อืม
ตี 5นะ ตี 5ก็มาจอดเก็บแล้ว
อืม
ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรี
เออ
สองคนด้วย
ทุกวันนี้แกก็ยังไม่ได้เลิกนะ
อย่าง
ยังแต่แกทำน้อยลง
ก็เห็นแกวิ่งอยู่
เขาต้องเลี้ยงหลาน
อืม
อืม
เมื่อก่อนแกจะวิ่งเช้าวิ่งเย็น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แกก็เบาลงเหลือรอบเดียวเพราะว่าลูกจบมาแล้ว
แต่ตอนนี้แกก็วิ่งไปทั่วเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าคนเก็บมันเยอะ
มันเป็นอาชีพอ่ะ
อืม
ก็ทำไปไม่ได้ว่า เหนื่อย
เออ มันไม่เหนื่อยนะแต่ว่าลงทุนก็แค่ค่าน้ำมัน
อืม อืม
แรงก็ไม่ได้ยกอะไรมากมาย
ร้อนก็พัก
อืม
ก็ดี แต่เดี๋ยวนี้คนมันเก็บเยอะแล้ว
ใช่คนเก็บเยอะเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนแกเก็บไม่ค่อยมีคนแกเก็บได้ทิ้งเป็นสาลี่
อืม แล้วบางทีนะไปเก็บก็ไปเจอไอ้นี่ด้วยเจอของมีค่าด้วย
ของดี อืม
เออ
บางทีบ้านคนรวย
อืม
ก็เอามาทิ้งอ่ะ
เขาไปถามเขาก็มีไอ้นี่ด้วยไอ้ แหวนทอง
อืม
มีพระ
อืม
เออเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่ดูไอ้ต้ม
กระเป๋ารองเท้า
ได้นาฬิกาดีดี
อืม บางทีได้นาฬิกาได้อะไร
อืม นาฬิกาโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์นี้ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะ แต่ว่า
แต่มันไม่มีที่ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างบางคนมันสเปคมันไม่ได้มันช้า
อืม
แต่เอาไป ให้ลูกเล่นเกมทำอะไรก็
สบาย
ยังพอได้ใช้รับใช้โทรอะ ว่าเออมันก็เข้าท่าว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่คนเขามองข้ามนะคนเขาดูถูก
เดี๋ยวนี้คนก็ถึงมาทำกันเยอะไง
อืมไม่ได้ลงทุนไงไม่ได้ลงทุนมากมายอย่างสมมติขายของเงี้ย
ไม่เห็นเหรอ อืม
เราก็ต้องไปซื้อของมาลงทุน
เดี๋ยวนี้มันเป็นธุรกิจแล้วนะ
เออมันเป็นธุรกิจแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ ห่างใบหนึ่ง คันนี้มาจอด
อ่า
ออกไป ผ่านไป10 นาที20 นาทีอีกคันหนึ่งมาจอด
มาแล้ว เออ
ไป
มันอยู่ที่จังหวะจังหวะใครลงมาเจอ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหอพักอะไรตรงที่เราอยู่นะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขาก็ถือลงมาเดี๋ยวเขาก็ถือลงมา
อืมไม่เกี่ยว
มันเป็นหอพักอ่ะ
หยิบ
ใส่หน่อยน้องเพชรไม่เป็นเดี๋ยวทำให้
นี่เอื้อมหยิบชามเออได้ยินได้ยินแล้ว
อืม รอแป๊บเดี๋ยวทำให้
ไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
ว่าเออถ้าคนขยันขยันก็เก็บได้นะ
อืม
แต่มันก็
ทำได้
แต่มันก็ต้องเก็บทุกวัน แต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เขาขายทุกวันเลยนะ เก็บวันนี้คัดเสร็จส่งพรุ่งนี้
ขาย ก็ได้ตังค์
แล้วก็ไปหาใหม่หาใหม่ แต่ตอนนี้เขาบอกว่า มันไม่ได้แล้ว3-4 วัน 3-4 วันทีนึง
มันได้น้อยไงเดี๋ยวนี้โอ้โหคนเก็บเยอะจริง
คนเก็บเยอะ
ทั้งคนที่เดินปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์
เขาบอกว่าทุกวันนี้คน มีเงินเขาเก็บเองนะ
เก็บไว้ขาย
มันอย่างร้านเราแต่ว่าร้านเรามันเยอะ อย่างน้ำมันก็วันหนึ่งก็3 ขวด ในจะลังนี่เก็บเล็กผสมน้อยเราไปขายก็ยังได้
ขายทีได้700-800เลยนะ
เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยววันไหนทำคลิปเอา พวกขวดเก่าพวกไอเนี้ยไป ส่ง จะได้ดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่แต่ว่าที่ผ่านมาที่เราเคยไปขายนั้นก็ได้
700
สูงสุด700นะหนึ่งคันรถกระบะ
ถุง ไอ้นี่กล้องเยอะ
และต่ำสุดก็400อันนี้มันอยู่ที่ว่าของขึ้นของลง
อืม
นะ
อัพได้แล้วลูก
400ถึง 700ถ้าของแบบพีคๆหน่อย700ก็ได้แล้ว
อืม
แต่ส่วนมากถ้าเกิดว่าเป็นราคาลังอ่ะถ้าราคาลังมันราคาสูง
อืม
โลละ6 บาทอย่างเงี้ยได้แน่ๆ700
ได้เยอะ
เพราะว่าลังเราไปขายทีก็40-50 โล อย่างขวดก็ โอ้ ถ้า17 บาทเหมือนรอบที่แล้วที่เราไปขายก็ได้เงินเยอะนะ
อืม
เพราะว่าตัวแปรสำคัญมันก็มีอยู่2
โอ้ย
อย่างของเราอ่ะ
แต่เราได้เดือน
3 เดือนนะเดี๋ยวนี้
ปัดได้ไปขาย
ถ้ายังขายของดีๆสมัยก่อนนี่ก็2 เดือน
อืม
ได้ไปขายแล้วตอนนี้ 4 เดือน
ใช่ เราเก็บไว้ให้เยอะ
พอได้ค่าน้ำมัน
เยอะทีเดียวค่อยขาย
พอได้ค่าน้ำมันค่าขนมเด็ก
อืม ค่ากับข้าวเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรกินไม่ได้ขายขวด
ๆจะพูดว่าไว้ค่าไฟก็ไม่ได้ละ
ไม่พอ
ไม่พอ ค่าขนมพอได้อยู่
อืม
ค่าขนมยังขึ้นไม่ถึง
อืม มาซื้อกับข้าวกินเนี่ยเห็นไหม
เอาปลาราดพริก
อืมปลาแล้วพริก
นี่ปลาราดพริกที่เราทำไว้
อร่อย
วันนี้ก็
เนี่ย มันจะเป็นราดพริกแบบ เปรี้ยวๆยังไงอ่ะอร่อยอ่ะ เนี่ยแต่มันเผ็ด
โอ้ก็ใช้พริกส่วนพริกขี้นกบ้านเรา
อร่อย
ไม่เผ็ดได้ไง
ปลาเราก็ทอดให้กรอบ ผัดน้ำใส่
นี่มันเป็นปลาสามรสเหมือนที่เราว่าไหม คล้ายๆไหม
คล้ายๆอันนั้นมันจะ
เปรี้ยว หวานเผ็ดเค็ม
ออกหวานเหมือนน้ำจิ้มไก่แต่อันนี้มันไม่ได้หวานแบบอย่างนั้น เราไม่ชอบกินแบบนั้นอ่ะ เพราะเขากิน ฝีมือยาย
ใช่
กินมาตั้งแต่เด็ก
เวลาเราทำเราก็ทำกินเองนะทุกคน
ไม่เหมือนใคร ยายทำมาให้กินมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
เราก็จะทำกินเอง ส่วนมากก็
เวลาอยากกินปลาละพริกก็จะให้ยายทำ
จะใส่ น้ำจิ้มไก่ จิ้มสำเร็จ
มันหวานไงเราไม่ชอบ
อันนี้มันจะมีรสที่เราต้องการ
นี่มันจะเผ็ด เปรี้ยว หวานน้อยเดียว เค็มหน่อยๆนัว
นัว
สรุปแล้วคือนัว
ใช่ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้
อร่อยมาก นี่ตากล้องชอบกิน
เราใช้ปลานิลตากล้องวันนี้ตากล้องบอกให้ทำ
ตากล้องก็ชอบกิน
อร่อย ชอบกินรสหวานนิดๆ
กินฝีมือแม่ยายอ่ะ
จัดมาวิธีทำเราก็ลงไปแล้วนะทุกคนนะ ก็ไปกดติดตามดูได้ คลิปเราก็จะมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ตอนนี้เราก็จะเอาดอแล้วจะออกไปถ่าย คลิป ทั่วๆไปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของผู้คน เดี๋ยวเรามีเราก็จะลงให้ท่านดู ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วย มีสาระไม่มีสาระก็คอมเมนต์มาคุยกัน แต่อย่างคลิปที่ลงไปที่ว่าเก็บขวดก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะ ว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีต่างคนก็ต่างต้อง
ดิ้นรน
ดิ้นรน หาอะไรคือหาอะไรได้ก็
เลี้ยงตัวเอง
เอาอันนั้นน่ะ
ทุกคนต้องดิ้นรนเลี้ยงตัวเอง
อันไหนพอเก็บ
เลี้ยงครอบครัว
พอทำก็ทำมันนั้น เก็บไปทำไป
กินข้าวหมดจานละ
ไม่อิ่มหรอ
อร่อย อิ่มแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาบอกสูตร วิธีลดความอ้วนโดยที่เราไม่ต้องกินยา ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น IF แต่วิธีนี้มันจะได้ผลช้าแต่ยั่งยืน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
หมดอิ่ม
ลูกบอกว่าวันนี้กับข้าวน้อย ลองนับดูที่มีกี่เมนู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรกิน กินแต่กับพระ อ๋อ
ถ้ามีอย่างเดียวสองอย่างมีกิน
มันไม่มีอะไรกิน
ไม่รู้จะกินอะไรของใครมั่งก็ไม่รู้
อันนี้ชะอมบ้านเราไง ยายก็เลยเก็บมาทอด ไม่มีน้ำพริกด้วย ยายเก็บมาทอด ยายบอกเสียดายยอดมัน
ใช่ มันกำลังแตก มันโดนฝนไง ฝนมันตกไป
เอาไว้แล้วมันก็เหี่ยว
อันนี้ก็ทำไว้ให้เด็ก แล้วอันนี้ก็ของผู้ใหญ่
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย คลิปกินบ้านๆ สไตล์แบบอีสานบ้านๆ บ้านๆ เฮา โอเคครับ บ๊ายบาย